จ้ะวิว ขากลับที่ว่าภูเขาสูงนี่ เขาสูงเฉียดฟ้า บรรยากาศขากลับบ้านย่าดาว เดี๋ยวดึงมี สะพานนี้ก็ข้ามทำไปนี่คนขามนะรถ รถเอทางรถแล้วก็ไอ้พวกเลี้ยงสัตว์คนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไหลจับสะพานเมื่อกี้น่ะ แล้วก็ให้สัตว์ข้าม ไอ้รถทางรถ ทำสะพานแบบนั้น อันที่เราเป็นทำน้อยๆรถกระจกปอกแป๊กคือกันจะก็ว่าให้รถ ข้ามดึงแพะแกะข้าม นั่นดึงเพราะแถวนี้ก็เป็นฟาร์มเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะมาก ไม่รู้ว่าขากลับจะเห็นแพะแกะตรงนั้นอีกไหมเนาะเดี๋ยวถามเจ้าของก่อน สวยไหมจ๊ะพี่น้อง บรรยากาศสวยเนาะจ๊ะเนาะ เป็นเด็กน้อยเนาะเคยดูแต่หนังฝรั่งนะจ๊ะเนาะ ที่ไปดูหนังฝรั่งเวลาเขาหนังฝรั่งมา ฉายตามหมู่บ้านนะที่ว่า กัก ผ้าขาวขาเอขายบัตรน่ะ แล้วมากับหนัง ที่ขึ้นมาขึ้นรถวิ่งต้มต้มกลางป่ากลางเขาว่าโอ้ทำไมเขาอยู่ได้วะ ตอนนี้รู้เลยจ้ะ แถมพี่น้องแฟนคลับบางคนยังถามย่าดาทำไมอยู่ได้ <laughs> ตอนนี้มาดึงแล้วจ้ะพี่น้องถามเจ้าของ แต่ก่อนก็ไม่ได้เอเจ้าของถามหนังเนาะถามคุยกับหมู่กับพวกกับพี่กับน้องเนาะว่าพวกฝรั่งอยู่ใน หิมะทำไมเขาอยู่ได้วะนี่มาถึงเจ้าของแล้วจ้ะ นี่พี่น้องแฟนคลับก็มาถามย่าดาแทนที่นี่ ทำไมย่าดาวอยู่ได้ <laughs> มันก็มีเสื้อผ้าใส่หนาๆอย่างกันนี่เลยพี่น้องเห็นไหมตอน คลิปที่ว่า มาวอลแลนด์ที่ว่าปั๊มน้ำมันมากินไอ้ฮอทดอกขนมปังฮอทดอกแก้หนาวน่ะ เราจะนั่งกินก็ยังทรมานเพราะว่าอะไรเสื้อผ้ามันหนา นี่อีกนั่งกินในบ้านเนาะ ที่เขาไปความอบอุ่นเฉยๆไม่กินของเขามันก็คือไม่ดี ลอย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  ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องนั่นแล้วพี่น้องเอ้ยมาดูที่ย่าดาวถ่ายทอดนี่ให้ดูเอ ทำคลิปให้ดูนี่ก็พออะไรนั่นละจ้ะ อยากให้ย่าดาวทำคลิปอะไรก็บอกมาเด้อจ้ะย่าดาวพอทำได้ย่าดาวก็จะทำให้พี่น้องดูจ้ะ ดูตอนก็นั่นนะจ้ะ นู่นจ้ะดูตรงนี้นี่ตรงนี้ เอ้ยมันที่ชี้ไม่ถูกนะจ้ะนู่นนู่นนู่นคอนบอลขาวๆนะจ้ะเห็นไหมนั่นคือ คือหิมะไหลลงมามันถูกความร้อนเราไหลลงมาไม่ใช่เขาเล่นสกีดอกจ้ะ มันถูกความร้อนเราหิมะละลายก็ไหลลงมา อันตรายจ้ะยังงั้น มานี่แหละ ภูเขาสูงเสียดฟ้าเอาวิวน้อยดีกว่ามันจะสวยกว่าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะถ้าวิวน้อยจะสวยกว่าลอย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  แต่เห็นวิวทิวทัศน์เต็ม นี่ตอนที่คลิปแรก ตอนขาที่มาวอลเลนจะเห็นตะวันขึ้นตรงนี้นี่ตอนนี้ว่าตะวันอยู่ใต้เมฆสอดออกมาแล้วจ้ะเพราะว่ามันต่ำแล้ว ตะวันมันต่ำมากเลยจ้ะ ตอนที่ว่า คลิปนั่นนะคลิปแรกตอนขาที่มาวอลเลน อยากถ่ายคลิปให้ดูนะจ๊ะนี่แหละ ตอนนั้นเห็นตะวันขึ้นสูงเห็นขึ้นบนนั่นสอดออกมา ตอนนี้ต่ำแล้ว มันบังภูเขาสูงในลืบก็ออกมาไม่ได้จ้ะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ สวยจ้ะสวยสวยไม่ดูกันสวยๆเลย เอามาฝากพี่น้องกันเด้อจ้ะดูไปยาวๆ ตอนนี้เราก็มาเข้ามาใกล้เขตเอ รอมฟิลแล้วจ้ะยังไม่ถึงรอมฟิลแต่ยังเกือบแล้วจ้ะ ออกมาจากวอลแลน ก็คนที่คนไทยคนไหนก็เราพูดเรื่องคนไทยนะเราคนไทยนะพูด เอเวลาก็จะมาในเมืองทรุมเซอร์ก็ก็เดินเขตวิ่งเขตนี่ส่วนมากจ้ะ ถ้าใครอยู่นั่นตั้งทำไอแถว สัญญาฟินสเนตหรือสตูสเนต หรือว่าฝั่งโน้นเขาก็ไปทางฝั่งไอ้ทำอันนู้นได้ มันมาได้สองทาง แต่ส่วนมากคนที่ยมมาทางนี้ พอทางไปทำลอดทำใต้ท้องทะเลฝั่งนู้นอันที่ว่าไปอีกก้อนนึงที่ยาดาวเคยทำคลิปเก็บเอ็ด สองเท่าข้างทางอะไร อันทำนั่นมัน เสียเงินจ้ะ ถนนนี่เสียเงินไหมก็เสียเหมือนกันทำก็เสียรายปีแต่ว่า ถ้าทำตรงนั้นแต่เราไม่ใช่ประจำเราก็เสียรายรายเที่ยวมันก็จะแพงกว่า ผาละร้อยพวกยาดาวเคยเข้าไปน่ะ ไปร้อยมาร้อย มันก็ไม่คุ้มสำหรับคนที่เดินสัญจรไปมาบ่อยๆแต่เขตในหมู่บ้านเขาก็อาจจะได้เปอร์เซ็นต์ลดเสียรายปีเลยเนาะ จ้ะ ลอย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  จ้ะ เขาลอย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 อย่างนี้แหละ ให้ดูวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ ว่าอย่าดาวพูดมากก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะท่านในบรรยายพี่น้องพูดก็ทำไมไม่พูดเราบรรยายเด้อถ่ายคลิปทำไมไม่มีบรรยายอยู่ ก็เลยต้องบรรยายเนาะจ้ะเนาะ รถก็กระแทก อาจจะเสียงดังเด้อจ้ะย่าไม่ได้ใช้ไมค์ไม่ติดไมค์ จ้ะเพราะว่าบางทีมันก็คนเฒ่าเนาะมันลืมเนาะ จ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวอลแลนนะเอ้ยวอลแลนโอ้ยพูดผิดขอโทษจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเออรัมฟิลแล้วจ้า น้อง
Du,
สัตว์จ้ะเอแพะแกะ เห็นเตลิดแล้ว
Og det var de dyrene du mente?
เออ อันนี้เราก็จะใกล้ถึงทางแวะที่จอดด้วยพาพี่น้องด้วย ทะเลกลายเป็น นำ้แข็งจ้ะ ที่แวะตรงนี้ตอนนี้เราก็เข้ามาเขตเอ่อรอมฟิลแล้วจ้ะแต่แวะไปนี่อยากชื่ออะไรก็ไม่รู้ เขตนั้นนะ
Snart.
เหรอนั่นไงเดี๋ยวน่ะ
Nei, ikke den. Vi må ned til havet.
เซเดโอ เค
Ned til havet.
เถียงกันบนที่เลี้ยวรถอีกแก <laughs> แล้วคนเฒ่าพี่น้อง คนเฒ่าก็เป็นยี่นะจ๊ะนะ มาเด้อพี่น้องลูกหลาน ย่าดามาถ่ายให้ดูแหละ ในบ้านเองที่เคยถามไปอะจ้ะ ย่าดามาถ่ายให้ดูก็มาดูเอาจ้ะมันมัน มันใหญ่แต่ปากเปล่ามันก็ไม่เห็น สู้ดีมาทำคลิปแบบนี้ให้พี่น้องลูกหลานดูแล้วก็มาดูคลิปเอาจ้า ว่าบรรยายมันเป็นอะไรยังไง ดูคลิปดีกว่าฟังเล่าเฉยๆเนาะจ้ะเนาะชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ในนอร์เวย์ ก็จะประมาณนี้ นี่นะจ้ะ ใช้ชีวิตอยู่กันยังไงเห็นแหละถึงทะเลแล้วดิ ทะเลรอมฟิวอันนี้ ที่พาพี่น้องจอดดูพี่น้องพาพี่น้องลูกหลาน ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องดูลูกหลานดูกันจ้ะ ว่าทะเลบ้านเขามันเป็นยังไง ทำไมมันเป็นไอ้หิมะเป็นนำ้แข็งได้ เดี๋ยวไปถึงแล้วย่าบรรยายเนาะจ้ะเนาะ จ้ะถ้าตรงไปก็ไปตุ้มเสริมเมืองบ้านยาดาวอยู่ตอนนี้เราจีแวะตรงนี้ เซอร์โบท เห็นไหม สวิงเฮสเซอร์โบทอ่ะ จ้ะ เราก็เลี้ยวรถที่ไปหาบ่องจอดไอ้ดูป้า ให้พี่น้องลูกหลานดูไอ้ หิมะจักน้อยทะเลเป็นหิมะเป็นนำ้แข็งโอ้ยพูดแล้วก็ไม่ถูก พี่น้องเอ้ย ฟังเอาเถอะ นี่ก็เราก็เลี้ยวเข้ามาแหละ อาจจะสั่นหน่อยเด้อถนนคุกกัก ลื่นเด้อที่นี่ถนนพี่น้องลูกหลาน นี่ลื่นเด้อ ถนนลื่นๆครับต้องระวังเห็นไหม อย่ามองดูว่าเออสวยดีเนาะนะมันตะขับเพลินๆลื่นปลืดง่ายๆเลยแหละ ฉลับลงง่ายๆลื่น หิมะมันละลาย ทางเดียวอีกทีนึง อืด เดี๋ยว เราจะพยายามไปหาตามไหล่เขาแล้วก็ไปถึงบนไอ้ริมทะเล เพื่อจะไปทำหา ไอ้ที่จอดรถแล้วก็พาพี่น้องพาพี่น้องลูกหลานดู ย่าดาวก็ได้บรรยายพาพี่ลูกหลานเที่ยวนอร์เวย์ก็ได้ดูว่า ทะเลมันเป็นหิมะยังไง เป็นน้ำแข็งยังไงเนาะจ้ะ อันนี้กำลังหาที่จอด อันนี้แกซอบไปได้กัน
Kjører.
นี่จ้ะพี่น้องเห็นไหม ทะเลกลายเป็นไอ้ หิมะจ้ะเป็นน้ำแข็งจ้ะนี่คืออย่างนี้ อันนี้ก็มันก็ขากลับแล้วจ้ะเนาะ กับเห็นไม่ชัดแล้วจ้ะ เราจะได้เห็นแค่ประมาณนี้พี่น้องลูกหลานเอ้ย ย่าดาวก็เอามาให้ดูได้แค่นี้นี่คือทะเลที่เราเห็นนี่ จ้ะ คือทะเลได้ดิจ้ะทะเลเป็นน้ำแข็ง ทะเลอันนี้เคยรถไหลลงตายที่ปีนั้นสองปีที่แล้วนี่ รถ ขับลงมาเล่นเล่นยังไงพากันไหลลงทะเลมันตกน้ำแข็ง แตกตายจ้อย เพราะว่ามัน หิมะมันไม่ใช่นั่นเนาะมดมดจ้ะ อีกอืม เป็นพี่น้อง
Ja, vi skal ikke gå ned.
จ้า ให้ดูไอ้ทะเลเป็นน้ำแข็งจ้ะนี่แหละทะเล ประมาณนี้จ้ะ นี่ที่ประมาณนี้ทะเล ย่าดาถ่ายในรถย่าดาไม่ได้ลงไปแต่มันหนาวมันเย็นแล้ว มันจะประมาณนี้จ้ะ อืม บนเป็นน้ำแยกน้ำแตกน้ำมันก็มีพี่น้อง นี่จ้ะบนมันก็เป็นภูเขา นี่ก็เป็นทะเลจ้ะ นี่แหละคือทะเลแท้ๆ ทะเลเป็นน้ำหิมะเป็นน้ำแข็งไม่ใช่น้ำมะ ทะเลกลายเป็นหิมะจ้ะไปนก นี่จ้าพี่น้อง ก็จะได้ให้ดูแค่นี้แหละจ้ะ ทะเลเป็นหิมะนี่ นี่แรงทุกท้ายละจ้ะ ที่เราจะได้ให้ดู ที่นี่ก็จะ ขึ้นถนนใหญ่กลับบ้านจ้อย พี่น้องลูกหลานเอ้ยคลิปนี้ก็อย่าไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอเด้อจ้า นี่ก็อัปเดตมาให้ดูแล้วพี่น้องที่อยากดูเอง ว่าย่าดาวอยู่นอร์เวย์หน้าหนาวเป็นไงมั่งไงย่าดาวก็มาอัปเดตให้ดูเลยจ้า นี่แหละจ้าชีวิต เมียฝรั่งในต่างแดนอยู่กันยังไงกันไงหน้าหนาว นี่คือหน้าหนาวนี่คือปลายเดือนเอ มีนาละจ้ะ ที่นี่ก็ คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เลย ปลูกตะไคร้ปลูกกระเทียมให้หอมให้ย่าดาวด้วยจ้ะ อย่ากดสั่นกระดิ่งจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าดาวทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องลูกหลานเอ้ย สวัสดีจ้ะ พี่น้องดูค่อยตกปลาหิมะจ้ะ นะ ไปขุดบองบองเป็นหลุมเป็นหลุมไว้แล้วก็ก็ น่าจะมาเลยมาแหละ ขยับเมฆเป็นสีแปลกๆไง นี่จ้ะ ใครว่าคือย่าดาวไหม มันจะมดหิมะแล้ววะ <laughs> ที่รอดแล้ววะขอนา รอดวะนะจ๊ะ เนาะสีแปลกๆเนาะ อ่า นะจ๊ะ ถ้าเหมือนขยับเมฆนั่นแหละ เป็นน้ำเป็นขยับเป็นนั่น บ้านเราเหมือนที่ว่าฝนที่แรงที่แรงนานอ่ะแบบนี้แหละ นั่นไม่ใช่ ที่เห็นเป็นทยับทยับนั้นไม่ใช่หิมะเด้อจ้ะจ้ะท้องฟ้าจ้ะพี่น้อง นี่คือท้องฟ้าตอนนี้จ้ะ เป็นทยับทยับแปลกดี เดี๋ยวใครเห็นที่ว่าเอออาจจะเป็นภูเขาแล้วก็หิมะไม่ใช่จ้ะ เป็นทยับเมฆ สวยนะ แปลกดี